5 อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงมากนะคะ ขอแนะนำสำหรับคุณแม่ที่มีภาวะโลหิตจาง มีอะไรบ้างก่อนจะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วฟังกันเลยค่ะ อาหารอย่างแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือประเภทตับเครื่องในนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณแม่นะคะว่าจะทำเป็นอาหารเมนูไหนนะคะ อย่างเช่น ถ้าตับอาจจะเป็นต้มตับใส่ตำลึง หรือผัดตับใส่ดอกหอมนะคะ เครื่องในอาจจะเป็นผัดกะเพราเครื่องในก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณแม่ชอบเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะคือผักสีเขียวนะคะ ผักทุกชนิดที่มีสีเขียวนะคะ คุณแม่ก็สามารถหาทานได้เลยนะคะ ที่ชอบแล้วก็หาได้ในท้องถิ่น และถ้าสามารถทานคู่กับตับเครื่องในได้ด้วยยิ่งจะดีมากเลยค่ะ สำหรับอาหารหมวดที่3นะคะที่จะแนะนำก็คือธัญพืชค่ะ ก็จะได้แก่ถั่วดำถั่วแดง ถั่วเหลืองถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็เมล็ดทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะงาอันนี้เราสามารถหาซื้อได้ตามสะดวกซื้อนะคะเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะใช้กินแบบว่าเหมือนเป็นอาหารว่างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาหารหมวดที่4นะคะก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ กุ้งหอยปูปลาแล้วแต่คุณแม่ชอบเอามาทำอาหารหรือว่าจะลวกจิ้มก็ได้เช่นกันค่ะ อย่างที่5นะคะ อันนี้แบบหาง่ายมากนะคะ ก็คือไข่นะคะ เหมาะสมสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แล้วก็ยุคโควิดด้วยนะคะ คุณแม่สามารถที่จะทานได้ทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาว โดยเฉพาะไข่แดงเนี่ยจะมีธาตุเหล็กสูงมากนะคะ ก็สามารถทานได้วันละ 1-2 ฟองเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณแม่บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะฉันก็ทานยาบำรุงเลือดที่ให้มาอยู่จะเป็นด้วยเหรอที่จะต้องไปทานอาหารที่เสริมธาตุเหล็ก อันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะคะสำหรับคุณแม่บางรายนี้ไม่กินยาบำรุงเลย คือเดิมอาจจะไม่ซีดอยู่แล้ว อันนี้ก็อาจจะไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันดังนั้นคุณแม่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันเนาะทีนี้ส่วนคุณแม่ที่ซีดหรือว่าโลหิตจางนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพเรานะคะ เพื่อให้ความเข้มข้นของเลือดของเราเนี่ยมากกว่า 33% โดยการทานยาบำรุงนะคะ ที่คลินิกหรือโรงพยาบาลแนะนำแล้วก็ทานอาหารที่เพิ่มธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้น เขาก็จะมีการเจาะเลือดติดตามนะคะ ว่าความเข้มข้นของเลือดคุณแม่เพิ่มขึ้นไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณแม่ซีดตอนคลอดเขาก็ต้องมีการเตรียมเลือดสำหรับคุณแม่ที่คลอดนะคะ ดังนั้น เราก็ต้องทราบว่าตอนที่เราจะคลอดที่เราซีดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่บางรายที่แบบว่ามีการตกเลือดอันนี้อาจจะต้องใช้เลือดในปริมาณมาก ดังนั้นเราควรทานยาบำรุงเลือดแล้วก็ทานอาหารเสริมบำรุงธาตุเหล็กไว้เลยนะคะ